ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ผมได้รับคำท้าจากอดีตลูกน้องของผมตลอดกาลเช่นกันนะครับ นายพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์นะครับ แล้วก็รวมไปถึงคุณปฐมอินทโรดมนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของผมกับโครงการ IceBucketChallengeTH นั่นเอง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเมื่อวานนี้เองนะครับ หลังจากที่ผมได้รับคลิปดังกล่าวจากทั้งสองท่านเนี่ย ผมก็ทำการราดน้ำไปแล้วครับ ราดน้ำแข็งด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ราดที่ตัวผม เพราะว่า ผมคิดว่าเป็นอะไรที่แบบว่าล้อกันเล่นๆ แต่พอเอาเข้าจริง ๆ แล้วผมเห็นถึงความสำคัญของการใช้ viral video ในลักษณะดังกล่าว โดยเฉพาะในกรณีนี้นี่เป็นต้นกำเนิดไอเดียจากทางสหรัฐอเมริกานะครับกับALS Association ดังนั้นนะครับผมจะขอบริจาคเงินจำนวนหนึ่งนะครับให้กับทาง ALS Association แต่ในขณะเดียวกันนะครับผมก็อยากจะบริจาคเงินอีกจำนวนหนึ่งนะครับให้กับมูลนิธิ Rainbow Room ซึ่งเป็นมูลนิธิที่อยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็นมูลนิธิที่จะให้ความรู้เชิงบวกให้กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ซึ่งปัจจุบันนะครับเด็กที่มีความต้องการที่พิเศษในประเทศไทยนั้นมีจำนวนมากนะครับ มูลนิธิดังกล่าวนั้นเป็นมูลนิธิที่จะ คอยดูแลผู้ปกครองที่อาจจะมีบุตรหลานที่มีเด็กที่เป็นออทิซึมนะครับหรือจะให้ความรู้กับคุณครูทั่วประเทศที่อยากจะได้ความรู้ว่าการดูแลเด็กที่เป็นออทิซึมนั้นเป็นอย่างไร ล่าสุดก็จะได้มีโครงการที่น่าสนใจอย่างเช่น Rainbow Run ที่จัดขึ้นที่สวนลุมพินี เพราะฉะนั้นท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ช่วยกระจายข่าวนำวิดีโอคลิปนี้ไปมอบกันต่อๆนะครับ และสามารถติดต่อทาง Rainbow Room ได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ และเพื่อที่จะให้ความตั้งใจของวิดีโอคลิปดังกล่าวที่มาจากใครก็ตามแต่นะครับ ส่งออกต่อไปเรื่อยๆ ผมขอท้าอีก 3 ท่านด้วยกันนะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รวมไปถึงกรรมการผู้จัดการบริษัท Microsoft ประเทศไทยนะครับ คุณฮาเรช คุปชันธานี และสุดท้ายครับ บอสของผมเช่นกัน และเคยทำงานร่วมกันจากบริษัท Mall Music อดีตนะฮะ พี่ป้อมอัศนีโชติกุลครับผม เอาละครับ พร้อมนะครับ อ้าว ทำไมไม่ปิดแอร์ก่อนล่ะ 24 ชั่วโมงครับ คุณอภิสิทธิ์ คุณฮาเรช พี่ป้อมอัศนี